มาค่ะเดี๋ยวลุงเริ่มให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะพามาชมเลยนะคะก็เริ่มจากตัวกระจังก่อนเลยนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น signature ของเขานั่นเองนะคะก็จะเป็นตัวโลโก้นะคะที่เป็นสีทองนะคะตัดขอบกับสี จะบอกว่าอะไรสีทองกับสีดำนะคะสองสีนะคะเพราะปกติจะเป็นสีน้ำเงินนะคะอันนี้ก็จะมีความแปลกนะคะมีความแบบโดดเด่นเฉพาะรุ่นของเขานั่นเองนะคะแล้วตัวรังผึ้งของเขาก็จะเป็นตกแต่งสีดำแบบนี้เลยนะคะ นะคะตัวนี้ก็ใช้ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะดำนี่เป็นดำเงาเลยนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่ารถไม่ได้ล้างแค่นั้นเองนะคะมันก็เลยดูแบบอาจจะมอมแมมนิดนึงนะคะตรงตะแกรงตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นนี่นะคะเป็นรังตรงนี้เล็กๆนะคะก็จะมีความแตกต่างจากในรุ่นอื่นนั่นเองนะคะ แล้วก็กล้อง360องศานะคะที่ฉีดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็อะคริลิกด้านบนก็จะมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะในรุ่นของ Stormtrak นะคะขยับมาที่ด้านข้างค่ะด้านข้างไฟตัวไฟนะคะนี่เป็นไฟ matrix อยู่แล้วนะคะทั้ง2รุ่นถ้าไม่ว่าจะขับ2หรือขับ4นั่นเองนะคะไฟ matrix ก็จะคือไฟอัจฉริยะที่สามารถปรับองศาได้อัตโนมัตินะคะลูกแก้วเขาสามารถหมุนได้นะคะหมุนก็คือหมุนแบบในโคมของเขานั่นเองนะคะไฟ daytime นะคะเป็นไฟ C-clamp นะคะจากโรงงานเลยนะคะนี่นะคะก็ที่สำคัญก็จะเป็นไฟ AUX lamp ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็ทำงานควบคู่กับตัวไฟสูงนั่นเองนะคะก็ให้ความสว่างเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างที่บอกไปนะคะถ้าเปิดไฟสูงนะคะไฟตรงนี้ถึงจะทำงานนะคะส่วนด้านล่างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัว ไฟ LED นะคะเวลาเราเข้าโค้งนะคะจะช่วยให้ส่องสว่างมากขึ้นไฟดวงเล็กนิดเดียวแต่ให้ความสว่างมากๆเลยนะคะมากกว่า เขาเรียกอะไรนะไฟแบบในค่ายอื่นนะคะ2เท่าอะเอาง่ายๆให้ความสว่างมากกว่าเดิมอะ2เท่านะคะ หน้าตาโคมไฟนะคะแล้วก็กระจังหน้านะคะแล้วก็อะคริลิกด้านบนนะคะด้านล่างที่เราเห็นเป็นเส้นสีแดงตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวคล้ายๆแบบ signature ของเขาเลยนะคะก็ตัด ทำให้ เขาเรียกอะไรมันโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะคะมันช่วยให้เรา มีเอกลักษณ์เพิ่มเติมขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ถ้าตอนนี้ก็มีคู่แข่งนะคะที่พยายามออกรถมาหลายๆรุ่นเลยนะคะที่มาเปรียบเทียบกันอยู่นะคะเราก็มั่นใจว่าของเรานะคะดุดันตอบโจทย์สมรรถนะแกร่งไม่เกรงใจใครอยู่แล้วนะคะสู้ได้สบายเลยนะคะ <laughs> อันนี้ หาแต่งานไม่หาแต่เรื่องเนาะอ่ะด้านหน้าเลยค่ะก็ขำๆกันไปนะคะไม่ต้องซีเรียสมากมายเนาะ เซ็นเซอร์ค่ะมีให้แล้วนะคะ4จุดเดี๋ยวซูมเข้ามาให้4จุดเลยนะคะ1 2 3 4นะคะทั้งหมดนะคะแล้วก็นี่นะคะตัว ไฟตัดหมอกนะคะก็มีมาให้เรียบร้อยมีการตกแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะเป็นไฟ LED สีขาวนั่นเองนะคะด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะที่มีเฉพาะตัวที่สูงๆขึ้นมาหน่อยตั้งแต่สปอร์ตขึ้นมานะคะก็จะเป็นโครเมียมถ้าเป็นต่ำลงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะคะห่วงลากจูงมีให้2ห่วงพร้อมกับ ตัวด้านล่างนะคะที่เป็นครีบระบายไม่ใช่ครีบระบายสิก็จะเป็นตัว กันโคลนดีดหินดีดนั่นเองนะคะ ด้านหน้าจะเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ ขยับไปที่ฝากระโปรงนะคะ จะมีเส้นสายที่มีความคมชัดมากขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวตั้งแต่ Next Gen มาจะมีความคมชัดแบบนี้นะคะ แล้วก็บอดี้รถนะคะ จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ไปด้านข้างขยายไปตั้งข้างอีก5ฐานล้อเอาง่ายๆฐานล้อขยายไปอีก 50 มิลนะคะทำให้ตัวรถดูใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วส่วน ฝากระโปรงนะคะ หรือว่าตัวห้องเครื่องนั่นเองนะคะ ก็คือเปิดฝั่งขวามือหรือว่าฝั่งผู้โดยสารนั่นเองนะคะ ก็ มีการจัดวางตำแหน่งนะคะ ตัวห้องเครื่องใหม่นะคะทำให้มีความมีโล่งขึ้นนะคะแอร์เย็นไวเย็นฉ่ำมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ Next Gen ตรงนี้คือค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากกว่าที่อื่นเลย เพราะว่า เขามีการพัฒนามาจากตัวเดิมนะคะ แล้วก็มีเพิ่มออปชันเข้าไปนะคะ อย่างน้อยเลยนะคะ ก็แน่นอนแล้วต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ ซุ้มล้อด้านข้างขนาด 3 นิ้วมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะจะเป็นขอบ 20 นะคะ ตัดด้วยนะคะกิมมิกนะคะ ตัวสีแดงเห็นไหมคะ ที่เราเห็นนะคะ เวลาล้อหมุนนะคะ จะทำให้มันมีความ balance นะคะ แล้วก็โดดเด่นขึ้นมากเลยนะคะสำหรับล้อที่เราใส่สีดำดำเงาเลยนะคะ ตัดกับขอบแดงแบบนี้นะคะ หล่อมากเลยนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ เดี๋ยวพาไปดู 255/55 R20 นั่นเองนะคะ แม็กยางนะคะ ก็จะมีการรับประกันนะคะ เท่ากับตัวรถเลยนะคะ 5 ปี 150,000 กิโลนะคะ เข้าศูนย์นะคะ ทุกๆ1ปีนะคะ หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ครบ1ปีอะค่ะ หรือว่า 15,000 กิโลนะคะ ตัวช่วงล่างค่ะ ก็เป็นปีกนกแบบอิสระแบบ 2 ชั้นนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้นะคะ เดี๋ยวรุ้งถ่ายเองนะคะ มันก็จะ แสงมันก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ ส่วนแก้มข้างค่ะ มาดูค่ะ เป็น bi-turbo นะคะ จับคู่มากับแบบเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโบคู่นั่นเองนะคะ ก็ทำงานได้ พละกำลังสูงมากๆเลยนะคะ 210 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลยนะคะ ตรงนี้ก็อย่างที่รุ้งบอกไปนะคะ เอาไปใช้งานได้นะคะ เอาไปเพิ่มความหล่อได้ เอาไปจอดโชว์ได้ ได้หมดเลยนะคะ สติกเกอร์ไม่ใช่สติกเกอร์ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะคริลิกด้านข้างนะคะ สีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวนูนขึ้นมานะคะ ตัวอักษรสีดำตัดแดงแบบนี้เลยนะคะ หล่อมากๆนะคะ บันไดนะคะจะเป็นสีดำล้วนๆแบบนี้เลยนะคะ แต่จะมีความหนาเป็นพิเศษใหญ่เป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ มาที่กระจกค่ะ ตกแต่งโทนดำนะคะ ให้เข้ากับตัวกระจังด้านหน้านั่นเองนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ที่ปัดน้ำฝนทำงานอัจฉริยะนะคะ เปิดปิดอัจฉริยะไฟหน้าก็เช่นกันนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นกล้อง 360 องศานะคะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะทำงานควบคู่กับหน้าจอนะคะ มองจากมุมสูงนะคะ ตั้งคือรอบคันเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าที่หูกระจกอะค่ะ เราจะมีเห็นออกมาเลย ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ ที่มีนะคะ ไฟเลี้ยวจะเป็นเส้น LED สีขาวแบบนี้เลยสีเหลืองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านข้างก็จะเป็น blind spot นะคะ ที่เราเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะจะทำงานนะคะ เวลารถมาจากทางด้านหลังนะคะ เราหันหน้าไปด้านหน้าคือรถมาจากทางด้านหลังเท่านั้นนะคะ ที่จะแจ้งเตือนนะคะ หรือว่ามุมที่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ประตูค่ะเป็นแบบกุญแจ push start แบบ smart keyless นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ เปิดเข้าไปได้เลยนะคะ เราจะเห็นตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดรถได้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะเขาก็จะมีไฟส่องสว่างให้เรียบร้อยเลยนะคะส่องสว่างด้านข้างตัวรถนั่นเองนะคะคันนี้ก็ติดฟิล์มมาเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนั่นเองนะคะ แล้วก็ roll bar ด้านบนนะคะ ก็อธิบายไปให้หลายรอบแล้วเนาะตรงนี้นะคะ สามารถไขว้กันแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ ก็สามารถเปิดได้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะ นี่ยกขึ้นเลยนะคะ ยกขึ้นนะคะ จากฝั่งนี้เลยเนาะอันนี้นี่ค่ะ ก็ให้ดูนะคะ แต่ว่าใช้มือเดียวไม่ได้ค่ะเพราะมองไม่เห็นเดี๋ยวต้องปีนขึ้นไป <laughs> ตัวเตี้ยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็สามารถวางไขว้ใช้งานได้นะคะ รองรับน้ำหนักได้ 250 กิโลนะคะ ขนาดรถอะไรเขาเรียกนะรถหยุดนิ่งนะคะ หรือว่าไม่เกิน 80 นะคะ ขนาดรถวิ่งนั่นเองนะคะอันนี้ก็หาข้อมูลมาให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวครีบฉลามด้านบนนะคะ หรือว่าเสาอากาศนั่นเองนะคะ ตัวขอบนะคะ จะมีความแตกต่างจากตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นรางของเขามาเองจากโรงงานเลยนะคะ roll bar ของเขานะคะ ก็จะปรับได้ 5 step นะคะ เดี๋ยวลุงจะเลื่อนมาดูไกลๆให้อ่ะนี่ค่ะ รางของเขาจะมีความหนาเป็นพิเศษใช่ไหมคะ ถ้าเราติด roller shutter นะคะ ก็สามารถติดได้เพราะว่าราง roller shutter ด้านจะอยู่ด้านล่างด้านล่างตรงนี้ไปนะคะ ล่างจากตรงนี้เลยนะคะ ล่างขอบกระบะเอาง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวลุงจะพามาชมใกล้ๆ ตรงนี้นะคะที่เราเห็นเนี่ย มันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้1เส้นนะคะที่เราที่ เวลาเราจะต้องใช้อะค่ะ เราจะต้องบีบตรงนี้นะคะเห็นไหมอ่ะบีบตรงนี้นะคะ เราก็เลื่อนนะคะ เลื่อนเห็นไหมคะ เราจะเลื่อนเข้าไปสุดเลยอะ นี่นะคะเขาก็จะเลื่อนได้5 step นะคะ เราก็ปล่อยนะคะ ถ้าเราต้องการให้เขาล็อกอยู่ตรงกลางเราก็ปล่อยตรงกลางนะคะเขาจะมีช่องให้ไหมคะ เห็นจากฝั่งนู้นไหม5 step นะคะอ่ะ ช่วงล่างนะคะจะเป็นโช้คอัพกับแชสซีที่แยกตัวออกจากกันนะคะแชสซีก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวโช้คอัพนะคะ จะเป็นแบบไขว้ค่ะ แล้วก็แหนบนะคะเรียงเส้นกันเลยนะคะ เป็นแบบ4เส้นนะคะ ตัวนี้ก็รองรับน้ำหนักได้มากกว่า 1,000 กิโลเลยนะคะ หรือว่า 1 ตันนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้ออย่างที่ลุงบอกไปนะคะ สมรรถนะในการขับขี่จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวขับ4จะเป็น diff lock ไฟฟ้าด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นขับ2ยังจะเป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ ส่วนสติกเกอร์นะคะ มันจะกลืนกับสีรถไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดสีเทาอยู่แล้วนะคะ บันไดท้ายก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องไปเหยียบตรงยางนะคะ เราไม่ต้องไปเหยียบตรงกันชนท้ายนะคะ เหยียบตรงนี้ขึ้นได้เลยนะคะสำหรับออกแบบมาให้โดยเฉพาะเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นตัว signature ของเขาเลยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบLED เต็มระบบนะคะ อันนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรมดำนะคะ แล้วก็มีส่วนโค้งส่วนเว้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น blind spot นั่นเองนะคะ ที่เราเห็นนะคะทำงานอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ จากด้านหลังเขาจะมีการแจ้งเตือนให้นะคะ ว่ามีรถเข้ามาใกล้นะ ระยะอันตรายนะอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนไฟก็จะเป็นไฟสีส้มสีแดงเลยนะคะหล่อมากๆเลยนะคะ อ่ะเราก็ขยับลงมานะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัวกันชนท้ายที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ เวลาเราถอยจอดอะไรก็จะมีแจ้งเตือนให้เรียบร้อยเลยด้านหน้ามี 4 จุด ด้านหลังมี 4 จุด รวม blind spot อีก 2 ข้างนะคะ ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตรงมีไฟท้ายอีกนะคะ เอาง่ายๆเลยเซ็นเซอร์รอบคันมีทั้งหมด 12 จุดนั่นเองนะคะ ครบครันนะคะใครถ้าใครมาเถียงเรื่องความปลอดภัยนี่คือ Ford นี่คือใส่มาให้เต็มขนาดนี้เลยนะคะอ่ะปั๊ม Ranger ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ส่วนโลโก้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ สี ดำนะคะกับคู่กับสีทองนั่นเองนะคะ กับกล้องกะระยะจอดนะคะ พร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ มีให้ที่ท้ายประตูนะคะ แล้วก็ตัว Stormtrak เป็นอะคริลิกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์ที่แบบนูนออกมาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ก็ เขานะคะอัปเกรดมาจากตัว Wildtrak ตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ในกระบะก่อนแล้วกันนะคะ ฝาท้ายเป็น Easy Lift นะคะ หรือว่าฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ นี่นะคะ ก็จะเปิดออกมามือเดียวนะคะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบะ liner ที่มาจากโรงงานเลยนั่นเองนะคะ ก็ยังเหลือต้องอาบน้ำอีกนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาติดมาจากโรงงานเลยนะคะนะคะ ก็จะเป็นกระบะแท้เลยนะคะ ตรงด้านข้างก็จะมีช่องชาร์จไฟให้เหมือนกันค่ะ2ช่องนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ จะเป็น 12 นี่นะคะ เห็นไหม12 โวลต์นะคะ กับเท่าไหร่ 230 โวลต์นั่นเองนะคะ หรือว่า 400 วัตต์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง 2 ช่องหน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดกระบะให้นะคะ ตรงนี้ค่ะ สามารถนั่งแคมปิ้งได้นะมีเห็นไหมมีที่วางแก้วนะคะ แล้วก็ตรงท้ายกระบะก็จะมีไม้บรรทัดให้มีตัวล็อกให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะคะแล้วเราก็จะจบคลิปแล้วนะคะ เพราะตอนนี้มัน 11 นาทีแล้ว มาดูเบาะกันนะคะ ด้านในก็จะตกแต่งเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็มีช่องแอร์ให้ 2 ช่องนะคะ ช่องเสียบ USB มีให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ไฟ Ambient Light นะคะ ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยค่ะ มีให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะหน้าจอจะเป็น 12 นิ้วนะคะ แอร์แยกซ้ายขวานะคะ หน้าจอจะเป็น Sync 4A Android Auto สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ใช้งานได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็สามารถ touch screen ใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ช่อง Wireless Charger มีให้เรียบร้อยนะคะ หัวเกียร์เป็น e-shifter สามารถช่วยจอดนะคะในช่องได้นะคะ จอดเทียบข้างได้นะคะ ออกจากช่องได้นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ทั้งหมด 6 โหมดนะคะ ขยับมาที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้นะคะ คือ เขาเรียกอะไรนะ ตามอัตราการเหยียบคันเร่งนะคะ ตัวนี้ก็พวงมาลัยจะเบาเมื่อเรา ใช้ความเร็วต่ำนะคะ ถ้าเราใช้ความเร็วสูงปุ๊บพวงมาลัยก็จะหนักจะหนืดขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วยให้เราไม่แบบว่า เขาเรียกอะไรเหมือนแจ้งเตือนนะคะ เหมือนแบบว่าให้เราแบบว่าเข้าโค้งเข้าอะไรให้มันไม่เบาหวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วไม่โยนนะคะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะคะ มันค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงเดี๋ยวเปิดไฟก่อน ปึ๊บเดี๋ยวนะเอื้อมไม่ถึงนี่นะคะ ไฟส่องสว่างห้องโดยสารนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ กระจกด้านบนเป็นกระจกตัดแสงสะท้อนจากรถคันหลังนะคะ พร้อมช่อง USB ให้ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้เราก็จะมีนะคะ กระจกแต่งหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ถามหานะคะ ในตั้งแต่เปิดตัวมายังไม่มีนะคะ ตอนนี้เราทยอยใส่ให้หมดแล้วนะคะ นะคะ ใครที่ออกไปแล้วไม่ต้องเสียใจนะคะ มาเปลี่ยนได้นะคะ นะคะพวงมาลัยที่ลุงบอกไปนะคะ ปรับระดับได้ 4 ระดับด้วยเช่นกันนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ นี่จับถนัดมือมากๆเลยนะคะ ขับมาหลายรอบแล้ว ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ ที่ให้มาเต็มมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถตั้งความเร็วเซตค่าความเร็วตามรถคันหน้าได้นะคะ Lane Keeping Lane Centering ใส่มาให้เรียบร้อยค่ะ กันรถออกนอกเลนนะคะ รักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ แล้วก็ Stop and Go นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ฟัง เป็นปุ่มนะคะ สั่งงานด้วยเสียงนะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียงจากหน้าจอด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าจอหลังพวงมาลัยค่ะเรากดให้ดู นี่นะคะ จะเป็นขนาด 12 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นขนาด 12.4 นิ้วนะคะ แต่คนพูดติดปากก็เป็น 12 นิ้วนั่นเองนะคะ หน้าจอตรงกลางน่ะจะเป็น 12 นิ้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 12.4 เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ full option มาแล้วนะคะ ก็ปุ่ม Push Start ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบ 2 ดอกนะคะ กุญแจไปไหนเอ่ย เดี๋ยวหยิบให้ กุญแจจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แบบ 2 ดอกนะคะ นี่จริงๆกุญแจทำได้หลายอย่างนะคะ นี่นะคะ ค้นหารถได้นะคะ กดตัวล็อกนะคะ กดปลดล็อกแล้วก็กดค้างไว้นะคะ ก็จะมีเสียงติ้นๆอย่างเงี้ยเรียกนะคะ แล้วก็ตัว ในเรื่องของตัว เขาเรียกอะไรกระจกนะคะปลดล็อกนะคะ แล้วก็จะ มีปลดล็อก2ครั้งนะคะปลดล็อกแล้วก็ ค้างไว้อีก1ครั้งนะคะกระจกก็จะเลื่อนลงนะคะ จริงๆลองทำดูนะคะ มันอธิบายยาก <laughs> ลองมาเล่นดูนะคะ นี่ก็จะมีห่วงจับให้นะคะ แล้วก็ช่องแอร์ก็จะมีดีไซน์เก๋ไก๋มาจากเดิมแน่นอนนะคะ ที่วางแก้วค่ะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้หลายคนถามหาเพราะว่าในรุ่นของตัวเล็กๆจะไม่มีนะคะ แต่ว่าเรามี รูปไม่แน่ใจว่าคือที่ศูนย์ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้ ยังไม่มีให้นะคะ ส่วนแผงไฟนะคะ เป็นอัตโนมัตินะคะ สามารถปรับได้นะคะ ปรับลำแสงได้เลยนะคะ หน้าตาคอนโซลก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเบาะคู่หน้าก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะปั๊ม Stormtrak ลงไปนะคะ ที่เบาะนะคะ ห้องโดยสารจะมีความกว้างและใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ไฟส่องสว่างห้องโดยสารก็มีให้เรียบร้อยที่พักแขนมีนะคะ ที่ช่องเสียบ USB ก็มีให้หลายจุดเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ แผงประตูนะคะนี่เพิ่งติดฟิล์มมานะคะ ก็จะเป็นแผงไฟฟ้าทั้งหมดปรับพับไฟฟ้านะคะ กระจก เรียบร้อย